สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ สวัสดีนักสะสมทุกๆท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบ ชมเหรียญแล้วก็เรียนรู้เรื่องเหรียญนะครับ วันนี้ ก็จะนำเหรียญมารีวิวเหมือนเดิมนะครับ มารีวิวเหรียญด้วยกัน แล้วก็มาชมเหรียญมา เรียนรู้เหรียญด้วยกันนะครับ วันนี้ก็เป็นเหรียญ10 บาท2สีเป็นเหรียญที่ระลึก เช่นเดิมนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึก10 บาท2สีนะครับ เป็นเหรียญในวาระที่ 42 นะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญในวาระที่ 42 นะครับ เป็นเหรียญเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสที่พระองค์ เนื่องในโอกาสที่องค์การอนามัยโลกทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลอาหารปลอดภัยนะครับ เป็นเหรียญวาระ 42 นะครับ ลักษณะหน้าเหรียญก็จากเหรียญก็เป็นเหรียญโลหะสองสีนะครับ สีขาวกับสีทองนะครับ ขอบเหรียญก็เป็นขอบเรียบ สลับฟันเฟืองนะครับเส้นผ่านศูนย์กลาง 26 มิลน้ำหนักก็ 8.5 กรัมโดยประมาณนะครับ ส่วนหน้าเหรียญด้านหน้าเหรียญก็จะเป็น พระรูปสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ หรือพระพันปีนะครับ ก็จะมีข้อความดูว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็มีข้อความว่าประเทศไทยนะครับ อันนี้คือด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ชมกันนะครับ ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็น ตราสัญลักษณ์ของ องค์การอนามัยโลกนะครับการอนามัยโลกนะครับ เราก็มีข้อความว่าเฉลิมพระเกียรติเนื่องใน โอกาส การ องค์กร อนามัยโลกนะครับ แล้วก็มีข้อความว่าทูลเกล้า ถวายรางวัลอาหารปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีข้อความว่า 10 นะครับ แล้วก็บาทนะครับ อันนี้คือด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ เหรียญนี้ก็ เป็นวาระที่ 42 นะครับ 42 ในวันที่ 8 สิงหาคม 2548 นะครับ แล้วก็มาประกาศใช้กันในวันที่ 23 เมษายน 2550 นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ จำนวนการผลิตก็อยู่ที่5 ล้านเหรียญนะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่ 5 ล้านเหรียญนะครับ เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้จะมี อยู่ 3 ราคานะครับเหรียญนี้จะมีอยู่ 3 ราคานะครับเป็นเหรียญธรรมดานะครับมาไม่มีเหรียญขัดเงานะครับ เป็นเหรียญแบบธรรมดานะครับ ไส้โลหะสีทองกับสีขาวนะครับ เป็นโลหะสีทองฝังสีนะครับเป็นเหรียญที่ มีอยู่ 3 ราคาคือราคา 10 บาทนะครับ 10 บาทอย่างนี้นะครับ แล้วก็มี 800 บาท แล้วก็16,000 บาทนะครับ เป็นเหรียญธรรมดานะครับ แต่เหรียญเป็นเหรียญราคา 16,000 บาท กับเหรียญ800 บาทนะครับ ในวาระเดียวกันนะครับ ในวาระนี้นะครับจะมี 3 ราคานะครับ 3 ราคา 10 บาท 800 บาท แล้วก็ 16,000 บาทนะครับ แล้วก็เหรียญที่เขา จำหน่ายให้เราไปหาสะสมได้ก็ เป็นเหรียญ UNC นะครับ แล้วก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 65 บาทนะครับต่อ1เหรียญนะครับ ไปหาซื้อมา เก็บเป็นที่ระลึกได้นะครับ หรือว่าจะหาสะสมโดยเป็นเหรียญผ่านการใช้งานอย่างนี้ก็ได้นะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้งานสภาพอย่างนี้ก็ได้นะครับ ครับ อันนี้คือเหรียญผ่านการใช้งานนะครับ แต่เหรียญที่ราคา60 กว่าบาทนั่นคือเป็นเหรียญ UNC ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เขาจำหน่ายให้เราไปเก็บสะสมได้นะครับ เพื่อนๆท่านใดอยากสะสมก็ไปหาสะสมได้นะครับ ตาม เว็บต่างๆ ที่ก็มีให้สะสมนะครับ อันนี้เอาข้อมูลมาจากราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 124 นะครับเป็นตอนที่ 48 นะครับ เป็นเหรียญในวาระที่ 42 นะครับ 42 นะครับ เนื่องในโอกาสที่องค์การอนามัยโลกทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลอาหารปลอดภัยนะครับ อันนี้เอามารีวิวให้ชมนะครับ แล้วก็มาบอกมาคุยกันนะครับ มาเรียนรู้กันนะครับ ว่าเหรียญนี้ผลิตยังไงเหรียญนี้คือในวาระอะไรรูปแบบยังไงนะครับ อันนี้เอามาให้ชมกันนะครับ ไม่ได้มาประกาศรับซื้อนะครับไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็เข้าใจกันว่าเราเอามารีวิวนะครับ เอามาเรียนรู้ด้วยกันนะมาซื้อมาขายกันนะครับ เอามารีวิวให้ชมกันนะครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่เหรียญหน้านะครับ คลิปหน้าเหรียญหน้าเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ